สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาสอบถามเรื่องอะไรคะ
ผม ผมมานัดเซ็นสัญญากับคุณเอมิน่าครับ
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเทวาใช่ไหมคะ
ผมเทวะ
เชิญนั่งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสัญญาที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะตึก Percentage ราคาเริ่มแรกจะอยู่ที่สองล้านบาทค่ะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยที่คุณเทวาต้องจ่ายให้เราในปีแรกจะอยู่ที่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองจะอยู่ที่ สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และในปีที่สี่คุณเทวาจะต้องจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณเทวาสะดวกจ่ายให้กับทางเราภายในกี่ปีดีคะ
หนึ่งปีครับ
หากคุณเทวาสะดวกให้จ่ายให้กับทางเราในหนึ่งปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนต่อเดือนนะคะ คุณเทวาก็ต้องต้องจ่ายให้กับทางเรา ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทค่ะ รวมทั้งสิ้นต่อปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งราคาตึก Percentage กับดอกเบี้ยที่คุณเทวาต้องจ่ายให้กับทางเราอยู่ที่ สองล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ
โอเคครับผมซื้อ
หากคุณเทวาเข้าใจในสัญญาและข้อเสนอแนะของบริษัทแล้วนะคะ ก็สามารถเซ็น สัญญาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจในบริษัท ซี บี เอส Group นะคะ หวังว่าคราวหน้าคุณจะได้ร่วมงานกับคุณเทวาอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาหัวหน้า
ครับ
หัวหน้าครับ เราจะเอาไงดีกับธุรกิจของเราครับ
ใช่ครับ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้บริษัทของเราอาจจะแย่ได้นะครับ
นี่ครับ
เราจะทำยังไงกับเงินที่ต้องจ่ายงวดนี้ดีล่ะครับ กำหนดมันก็พรุ่งนี้แล้วนะครับ ทางบริษัทของ ซี บี เอส ก็โทรมาหาผมแล้วนะครับ
งั้นเอานี้เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ผมมีเจ๊คนหนึ่งที่รู้จัก นะครับ หัวหน้าเราเข้าไปปรึกษากับเจ๊ก็ดูเผื่อเจ๊ก็ช่วยได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปหา
ครับครับ
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีมีอะไร
ผมมีธุระจะคุยกับเจ๊
นั่งก่อนสิ
คือผมเปิดบริษัทนะครับทีนี้บริษัทของผมมันขาดทุนนิดหน่อยครับผมจะขอยืมเงินเจ๊สักหนึ่งล้านมาเป็นเงินหมุนเวียนได้ไหมครับ
แต่ดอกเบี้ยฉันสูงนะจะมีปัญญาจ่ายหรอ
บริษัทของผม มันอยู่ในทำเลทองครับนี้หมดโควิดประมาณหนึ่งเดือนอ่ะผมก็ได้กำไรมาคืนเจ๊แล้วครับ
งั้นก็ได้หนุ่มไปเอาเงินมาหนึ่งล้านบาท
ครับเจ๊
ครับเงินครบ
หนึ่งล้านบาท
ขอบคุณมากครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะใช้คืนครับขอบคุณครับ
เงินฉันเมื่อไหร่จะคืน มันเลยกำหนดมาสองเดือนแล้วนะ
ผมขอเวลาอีกสักเดือนได้ไหมครับเจ๊เดี๋ยวผมจะรีบหามาคืนเจ๊เร็วที่สุดครับ
ครั้งหน้าฉันจะไม่ใจดีแบบนี้อีกแล้วนะ
ขอบคุณมากๆครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
นุน อะไรที่มีค่าขนออกไปให้หมด
ได้ครับเจ๊
เจ๊อย่าเอาของผมไป
เธอไม่ทำตามสัญญาเอง
เจ๊เดี๋ยวผมคืน
ขนให้หมด
ไม่กระถางสุดรัก เจ๊
เดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย
ไม่เอา อ้า เจ๊